ปั๊มฝั่งนี้ปั๊มฝั่งโน้น
น่าจะฝั่งนู้นอ่ะฝั่งขวาใช่ไหม
ฝั่งโน้นจะมากลับรถ แต่หน้าพันท้ายนะไปพันท้าย
ในพันท้ายเลยไง ปตท.ก็เลยถามคุณพี่ก่อนไงว่าปตท.พันท้ายอ่ะรู้จักหรือเปล่าเพราะว่าผมลงปั๊มไปแล้วหนึ่งรอบเมื่อกี้อ่ะ
อ๋อ มันหลายมันอยู่เขตพันท้ายหลายอย่าง ที่ฝั่งนี้ก็มีฝั่ง พันท้ายก็มี
อ๋อมันจะมีร้านอาหารฮาลาลอ่ะ ร้านอาหารมุสลิมฮาลาลอ่ะ
ร้านอาหารมุสลิมพันล้าน
อ่า
อ๋อเดี๋ยวดู
คุณไหม
GPS ก็ได้
อ่า
ไปร้านอาหารมุสลิมพันล้าน
ร้านอาหาร อ่า
ไปร้านอาหารมุสลิมพันล้าน
ฮาลาล
ฮะ
ฮาลาลฮาลาลฮาลาลไม่ใช่พันล้าน
อ๋อ
<laughs> ฮาลาลที่แปลว่าทานได้อะ
ไปร้านอาหารมุสลิม 5 ล้าน ปั๊มทเอาปั๊มทนี่ก่อนทั้งนั้นอ่ะ
มาไหม
ปั๊มทอีก
ปตท.พันท้ายนรสิงห์ก็ได้
ไปปั๊มปตทพันท้ายนรสิงห์ ขึ้นให้วะ
มาไหม
ไปปั๊มปตทพันท้ายนรสิงห์
ไม่มาเดี๋ยวผมดู GPS ผม
หมุนติ้ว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 
นี่ไงผมเจอแล้ว
โอเคยังโมโห หมุนติ้วติ้วติ้วเลยมันหาอยู่
อ๋อเน็ตใช่ไหม
เออ
นี่ของผมดีกว่า13 นาทีคุณพี่
ไปปั๊มปตทพันท้ายนรสิงห์
มาแล้วโอเคสบายใจหน่อย
อันนี้หมุนติ้วติ้วเลยเสร็จแล้วเน็ตหมดแล้ว ถึงว่างานไม่ขึ้นรับงานก็เลย
เออ คุณพี่เสียขาดรายได้เลย
เราก็ไม่รู้เน็ตไม่มีมันเลย แต่เปิดงานรับแอปไง
ตอนนี้พันท้ายกี่กิโล
แล้วมัน16 นาทีน่ะ
อ๋อ16 นาที
9 กิโล
9 กิโลตอนนี้กี่บาท
ตรงกันไหม
ตอนนี้กี่บาทมิเตอร์
43
43 บาทมื้อเที่ยงผมลุ้นอยู่ว่า <laughs> จะต้องจ่ายแพงกว่ากี่บาท เมื่อกี้เสียค่าวินไปแล้ว100
เสียทำไมค่าวิน
ก็วินมอเตอร์ไซค์อะมันมาส่งให้ผมผิดที่แล้วมันไม่เชื่อ Google มันไม่เชื่อไอ้ Google Map
จะกลับรถไกลเลยเนี่ย
ผมก็เลยบอกว่าคุณพี่ครับผมทำการบ้านมาแล้ว คุณพี่ฟังตาม GPS สิ เขาก็ไม่ตามเขาบอกปตท.นู้นนะปตท.นี้นะผมบอกว่าผมไม่เชื่ออะไรนะวันนี้ <laughs> ผมก็เลยบอกว่าเขาบอกว่าเขา เขา มาไกลเลยนะ ผมบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวผม ให้ตามตกลง100แล้วก็ไม่เป็นไรละส่งผมตรงนี้ก็ได้ไม่เป็นไรละ
โอ้โห
นั่นแหละผมก็เลยบอกว่ามื้อนี้ผมต้องเสียที่เท่าไหร่นะ ข้าวเที่ยงวันนี้อ่ะ เพราะผมต้องจ่ายค่าแท็กซี่เพิ่มแล้วก็ผมต้อง โอ้ผมกว่า จะได้แท็กซี่คุณพี่เมื่อกี้ผมเดินข้ามสะพานลอยมาไง
อืม
โอ้โคตรเหนื่อยเลยข้าวเที่ยงมื้อนี้ ตอนนี้51 บาทแล้วมื้อเที่ยงผมแพงกว่า ที่คิด151 บาทแล้ว
อีก 600 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนพระราม 2
แล้วเขาไม่ยอมฟัง Google น่ะ
ปั๊มก็อยู่ตรงข้ามเรานะ สะพานลอยกับข้ามไปก็ปั๊มนะ ถ้าไปกลับรถมาก็ ไกลหน่อย
ใช่ผมก็ฟัง GPS ไงแต่วินเขาไม่ยอมฟัง
แต่ถ้าข้าม เออ
เขาคงไม่เคยใช้ไง
อืม
เขาก็เลยเขาบอกว่า
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนพระราม 2
บอกว่ามันน่าจะเป็นปตทนู้นน่าจะเป็นปตทนี้แล้วปตทมันเป็นเบื่ออยู่เขาก็รู้
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนพระราม 2 อีก 1 กิโลเมตร
แล้วมันก็วนอยู่ที่เดิมอ่ะคุณพี่ ที่เขาไม่ยอมฟังไหม ไอเรามาจากปัตตานีเหนื่อยใจบอกว่าหิวข้าวเช้า เขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าหิวข้าว แล้วทำไมคุณพี่ไม่ฟัง GPS ล่ะครับ ตลกจะตาย นี่มันกินนี่กี่
นี่ปั๊มเนี่ย ขวามือเนี่ย
เห็นมันนิดเดียวเอง แล้วเขาก็
นี่ปั๊มขวามือเนี่ยต้องไปกลับรถ
แล้วเราก็ผ่านมาแล้ว ซึ่งเขาเข้าผิดช่องไง
เอาเหรอ
อีก 400 เมตรขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนพระราม 2
ผมก็เลยบอกคุณพี่ฟังเขาบอกให้เบี่ยงขวาไง คุณพี่เข้าช่อง <laughs> อยากจะร้องไห้เลย ได้เดี๋ยวได้กินข้าวนะ
โอ้รถติด
63 บาท
รถติดจะหาทีนี้ พอจะประกอบรถได้
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้ทำใจได้มันทำยังไงล่ะแต่ไอ้หลงที่เรารู้อยู่แก่ใจเห็นอยู่แล้วว่า มันผิดช่องไง
อืม
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนทางคู่ขนานถนนพระราม 2
แต่ก่อนอ่ะเราก็ไม่เชื่อ Google เหมือนกันมันยังไม่สมบูรณ์ช่วงไม่สมบูรณ์ไง
ช่วงแรกๆไม่สมบูรณ์
แต่ตอนนี้มันสมบูรณ์
ตอนนี้มันแม่นแล้ว
มัน real time แล้ว
มันแม่นแล้วมันพัฒนา
ขับต่อไปบนทางคู่ขนานถนนพระราม
ซอฟต์แวร์พัฒนา
2 อีก 2 กิโลเมตร
ขนาด
ดาวเทียมได้หมดแล้วตอนนี้
ใช่ใช่
ทั่วโลกแล้ว
เอาทั่วโลกไปเลยแต่ว่าจะบอกว่าขนาดผิวถนนอะไรมันก็แม่นไง
อืม
มันแม่นมันจับวางเลยไอ้โค้งอันตรายอะไรมันบอกฟ้องเราหมด
แต่ก่อนไม่ใช่เลยพาเข้าป่าเข้าดงเชื่อเลยล่ะ สมัย 5 ปีที่แล้ว10 ปีที่แล้วนะ
อืมใช่แต่ว่าถ้าทางใต้อ่ะก็ยังพอต้องระวังนะคุณพี่นะเพราะว่าสามจังหวัดอ่ะมันก็ยังไม่มีไม่อัปเดตเพราะว่า
ใช่ อืม
ถนนบางเส้นอ่ะซึ่งมันยังไม่เสร็จก็มีเยอะ
อืม
แต่ใน Google เนี่ยมันมีอยู่แล้วมันมี
มาจากปัตตานี
ครับปัตตานีครับ
โอ้มาทำไมทีเนี้ย
มาขึ้นศาลพระประแดง
เอา คือสาวพระประแดง
มา มาตามหา กระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย
โอ้พระประแดงกับสาวพระประแดงก็ แถวบ้านเรานี่หว่าทั้งนั้นอ่ะ
ศาลพระประแดงก็ไม่ต่างอะไรกับศาลปู่เจ้าพระประแดง
อืม
ไม่แตกต่างเลยกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทย จะบอกว่า
กินข้าวเสร็จจะไปยังไงทีเนี้ย
อะไรฮะ
กินข้าวเสร็จแล้วจะไปยังไง
ผมบอก วินว่าเมื่อกี้อ่ะ
ไม่ถ้ากินข้าวเสร็จแล้วจะไปพระประแดงยังไงอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ผมจะกลับใต้แล้ว
กลับใต้แล้ว
ครับ
โอ้ยมาแล้วใช่ไหม
มาธุระเสร็จแล้ว
อ๋อเสร็จแล้ว
มาธุระเสร็จแล้วแล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวอยากคุยเรื่องจะไปใต้ยังไงผมบอกคุยว่าผมจะไปทานข้าวก่อน
อ่าก็ขึ้นอยู่พันท้ายนั่นแหละมันจะมีรถทัวร์จอด
เออ ใช่ไหม
อ่า
นั่นแหละผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมจะจองตั๋ว
แล้ว ป้ายพันท้ายนรสิงห์นี่แหละ
จะจองตั๋วในไอ้นี่ออนไลน์ไงเขา
อ่า
ก็มารับที่นี่เลยถูกไหมอ่ะ
รับที่นี่ที่หน้าพันท้าย
อ่ามันก็ไม่ยากถ้าเรา
ซอยพันท้ายนรสิงห์เนี่ย
ผมเชื่ออย่างนั้นไงแกก็บอกว่าโอ้
อ่าก็ประมาณนั้นแล้ว
ต้องไปมหาชัยบ้างอะไรบ้างมาแนะนำผม
มาต่อ เราซื้อตั๋วทางโทรศัพท์เลย
ครับ
แล้วก็นัดจุดที่เราอยู่นั่นเอง
อ่าแค่นั้นเอง
เขาก็แวะรับนั่นเอง ทุกวันนี้เราไม่จำเป็นต้องไปสายใต้สายใต้หรอก
ไม่ต้องห่วงหรอกเทคโนโลยีเดี๋ยวนี้ มันเข้า
แต่ห่วงตอนนี้มันรถติดนี่แหละ
อืม
<laughs> มันติดขับรถ
มันติดเพราะอะไรรู้ไหม มันติดเพราะว่ามันสร้างไม่เสร็จมันสร้างซ้อนๆกันอยู่ถ้ามันสร้างให้เสร็จทีละขั้นทีละขั้นน่ะ มันจะได้ไม่ต้องซับซ้อนกันอยู่
วันนี้สร้างนี้เสร็จแล้วก็เอามาสร้างนี่ต่ออีก
อ่า
มันเลยไม่เสร็จไม่เป็นไงพระรามสอง
มันไม่ยอมเสร็จ
ทีแรกทำถนนเสร็จแล้วเอามาทางด่วนมาแล้วทีนี้อ๋อ ก็ขุดที่สร้างเสร็จก็ขุดใหม่ทีนี้
มันไม่เสร็จเพราะมันคอร์รัปชันซ้ำซ้อน มันแหล่ง
กินซับซ้อนเพราะง่ายๆเนาะ
ซับซ้อน
กินซับซ้อน
แล้วยิ่งสะพานมันกินอร่อยด้วยไงเหล็กหนาๆเหล็ก
อ่า
ราคาเหล็กราคาปูน
โอ้กินอร่อยเนาะ
กินอร่อยกินเหนาะๆฟังด้วยนะรัฐมนตรี
กินยังไงให้กินอร่อย
ฟังด้วยนะไอ้พวกที่อยู่บนเก้าอี้ทั้งหลายเลย
กินอร่อย
มึงกินอร่อยแต่คอนกรีตกับไอ้เหล็กเส้นนะ แต่ว่าคนที่ไอ้ประชาชนอย่างผมนี่เห็นไหม
อืม
อย่างคุณพี่ที่ขับแท็กซี่เห็นไหมต้องมาอ้อมยูเทิร์นมึงตั้งเท่าไหร่14
อืม
กิโล10 กิโล4 กิโล5
อืม
กิโล แล้วยิ่งเมื่อกี้วิน100 บาทเนี่ยเพราะว่ายูเทิร์นมึงนี่แหละ
เออไก่เขาหาย
เออ
ยัน
อ่ะ
เสียไปเข้าเรียนผิดอีก
คุณพี่สรุปให้ผมหน่อยวิน100ไอ้นี่71 บาทค่าข้าวผมคงจะเป็น
อ่า
171
พอจะถึงอีก
กว่าจะถึงอีกก็ประมาณตี200เกือบอ่ะ เพราะว่าเรายูเทิร์นอ่ะ
ไม่เป็นไร
ถึงไหมคุณพี่ของคุณพี่200คุณพี่ว่าถึงไหม
ของผมเหรอ
71นี่73แล้ว
อีก5 กิโลอีกวัน50 บาทบอกไปเลย
อีก50 บาทโอ้โห200กว่ามื้อนี้เอาจบไลฟ์แค่นี้ก่อน
ไม่เป็นไรตังมีเอาไว้ใช้ไม่ได้ไว้เอาเก็บ มีตังไว้ใช้ไม่ได้ไว้เก็บ
ก็
ใช้กัน
เหลือแค่รถทัวร์
อ่า